เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็เท่าที่ดูมาเรามี3ระลอกนะฮะ ระลอกแรกเนี่ยเราก็จบไประลอก2จบไปเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราคุมได้ดีนะทุกคนร่วมมือกันดีแต่ระลอก3เนี่ยรู้สึกว่ามันกว้างไกลกว้างไกลเนี่ยผมว่ามีเหตุผล2-3อย่าง อันดับแรกก็คือเชื้อมันกลายพันธุ์นะฮะทำให้มันระบาดเร็วมากเลย อันที่2ก็คือตอนนี้เนี่ยมันไปถึงกลุ่มที่เป็นชุมชนละนะครับกลุ่มคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเยอะๆเช่น ชุมชนก่อสร้างทางด่วนก่อสร้างรถไฟฟ้านะชุมชนตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องช่วยกัน อะไรครับช่วยกันหนึ่งฉีดวัคซีนวัคซีนเป็นตัวเดียวที่จะสามารถควบคุมอยู่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่วัคซีนเนี่ยมันกำลังทยอยมาแล้วจากสัปดาห์นี้ต่อไปเนี่ยทยอยสองก็คือเราจะต้องมีการป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราไปฉีดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถถอดหน้ากากออกได้ นะครับเราอยากฝันถึงวันนั้นที่เราจะสามารถไปนั่งที่ร้านอาหารโดยที่ไม่ใส่หน้ากากไม่ต้องมีฉากพลาสติกกั้นนะครับอันนี้จะต้องช่วยกันทุกคนอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยคือป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวและป้องกันชุมชนสังคมด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรามั่นใจว่าสิ่งที่ทางการแพทย์เนี่ยเลือกมาเนี่ยและพยายามที่จะสังเคราะห์มาดูรอบด้านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับประเทศไทยเราครับ